Xin chào mọi người เราชื่อชิค่ะ ทุกคนคะ หลายคนที่เคยเรียนภาษาเวียดนามเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย คำสรรพนามในภาษาเวียดนามมีคำอะไรบ้างนะคะ ถ้าสมมติเราอยากจะเรียกผมคุณกูมึงนะคะ หรือว่าฉันเธอในภาษาเวียดนามเราจะพูดอย่างไรได้บ้าง วันนี้นะคะชิจะพาทุกคนไปรู้จักกับคำสรรพนามในภาษาเวียดนามกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
คำสรรพนามในภาษาเวียดนามนะคะ เรียกว่า đại từ nhân xưng ก็คือคำที่เราใช้เรียกกันนะคะ ระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังนั่นเอง อาจจะเป็นคำว่าผมคุณฉันเธอต่างๆนะคะ คำสรรพนามในภาษาเวียดนามเนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนคล้ายๆกับภาษาไทยเลย ก็คืออาจจะเรียกตามระดับความสนิทสนม แล้วก็ระดับอายุหรือว่าสถานภาพที่ต่างกันระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีคำว่าอะไรกันบ้าง ถ้าสมมุตินะคะว่าเราอายุเท่ากันนะ เราจะเรียกตามระดับความสนิทสนมค่ะ อันนี้ชี้ให้ดูก่อนนะคะ ก็คือจะมี ngôi thứ nhất นะคะ ก็คือบุรุษที่1นะคะ คือคนพูด ngôi thứ hai สรรพนามบุรุษที่2คือคนฟัง แล้วก็ ngôi thứ ba สรรพนามบุรุษที่3ก็คือคนที่เรากล่าวถึงค่ะ คำคู่แรกนะคะ เป็นคำที่เซฟที่สุด สุภาพที่สุด แล้วก็ใช้กับคนแปลกหน้า หรือว่าใช้กับคนรู้จักก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือคำว่า tôi กับ bạn ค่ะ มาคู่กันนะ tôi bạn tôi เนี่ยแปลว่าฉันนะคะ ดิฉัน หรือว่าผม ส่วน bạn เนี่ยก็คือคุณ ผมกับคุณ ดิฉันกับคุณนั่นเองค่ะ คู่ที่2นะคะ ก็คือคำว่า mình กับ bạn อันเนี้ยก็คือสนิทกันขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแหละ ก็ไม่ต้องเป็นทางการมากนะคะ เหมือนเราเป็นคนใสๆวัยกระเตาะนะคะ ก้าวเข้าไปในโรงเรียนวันแรกนะคะ เจอเพื่อนใหม่ เราอาจจะถามชื่อเพื่อนนะคะ Mình tên là gì bạn tên là gì นะคะ ก็คือเราชื่อ ชินะคะ ส่วนเธอชื่ออะไรหรอ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ใสๆเนาะ ต่อไปนะคะ คู่ที่3 tớ กับ cậu ค่ะ อันนี้สนิทกันอีกระดับหนึ่งนะคะ tớ แปลว่าเรา ส่วน cậu เนี่ยแปลว่าแกนะคะ ฉันแก เราแกก็ได้เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็คืออีกระดับหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็ระดับขั้นสูงสุดสนิทกันมากๆ อาจจะใช้คำว่า tao กับ mày ได้ค่ะ tao กับ mày เทียบได้กับกูมึงในภาษาไทยนั่นเองค่ะ ถ้าเราไม่รู้จักเขาอย่าไปใช้คำว่า tao กับ mày เรียกแทนกันนะคะ อันนี้ไม่สุภาพค่ะ อาจจะมีทางเลือกอื่นนะคะ สมมติว่าเราเป็นสาวน้อยใสๆน่ารักไม่เคยพูดคำหยาบเลยนะคะ แล้วก็สนิทกันมากๆกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เราอาจจะเรียกชื่อเราแทนตัวเรา แล้วก็เรียกชื่อเขาแทนตัวเขาก็ได้ เช่น เราอาจจะบอกคิดถึงเพื่อน ชีชื่อจีนะคะ แล้วก็มีเพื่อนชื่อว่าทู เราอาจจะพูดว่าจีเนื้อทูล้ำนะคะ ชินะคะ เยอะนะคะ คิดถึงนะคะ ทูคือชื่อเขา ล้ำคือมากๆเลย ชิคิดถึงทูมากๆเลย แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นคำสรรพนามบุรุษที่3นะคะ ถ้าเราจะเรียกเขานะคะ พูดถึงเขา ก็คือถ้าเขาเป็นผู้ชายเราจะใช้คำว่า anh ấy นะคะ ส่วนถ้าเขาเป็นผู้หญิงเราจะใช้คำว่า cô ấy นะคะ หรือว่าเราอาจจะใช้คำที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่เรียกว่าน้อก็ได้ค่ะ แปลว่ามันค่ะ หลายคนอาจจะถามนะคะ เรื่อง ว่าเราจะสามารถเปลี่ยนคำพวกนี้เป็นคำพหูพจน์ได้ยังไงนะคะ พวกเรา พวกเธอ พวกเขา พวกมันพูดยังไงนะคะ สำหรับคำว่าพวกเรานะคะ เราใช้คำว่าจุ้มตาหรือว่าจุ้มโตยก็ได้ค่ะ แต่ว่าสองคำนี้ต่างกันนะ อย่างคำว่าจุ้มตานะคะ มันจะรวมคนที่ฟังเข้าไปด้วยนะคะ เช่น วันนี้พวกเราไปกินข้าวไหนดีนะคะ คือถามคนฟังด้วยนะ ส่วนจุ้มโตยเนี่ย ก็คือเป็นคำว่าพวกเราที่ไม่รวมคนฟังเข้าไปด้วย เช่น วันนี้พวกเราจะไปดูหนังกัน เธอจะไปด้วยไหม อันเนี้ยก็คือเป็นจุ้มตารวมผู้ฟัง ส่วนจุ้มโตยไม่รวมผู้ฟังค่ะ นอกจากนี้จะมีคำว่าจุ้มหมิ่งนะคะ ก็คือพวกฉันนะคะ หรือว่าจุ้มตาวนะคะ พวกกูก็คือใช้ตามระดับความสนิทสนมก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนคำว่าพวกเธอนะคะ เราก็จะเรียกตามระดับความสนิทสนมเหมือนกันนะคะ อาจจะใช้คำว่ากักบะก็คือพวกคุณนะคะ กักเกิลก็คือพวกแกนะ หรือว่าจุ้มหมายก็คือพวกมึงก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นพวกเขานะคะ อันนี้เราใช้คำว่าเหาะเลย ง่ายๆคำเดียวเหาะค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกมันเราอาจจะใช้คำว่าจุ้มน้อหรือว่าจุ้มก็ได้นะคะ แต่ว่าคำว่าจุ้มน้อเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับคนได้ ส่วนจุ้มเนี่ยอันนี้ใช้กับสิ่งของค่ะ อย่างเช่นสิ่งของหรือว่าสัตว์ก็ได้นะ อย่างเช่นคำว่า โต๊ะเก้าอี้หรือว่าเป็นหมาหรือว่าแมวใช้คำว่าจุ้มได้หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ มีอยู่3ประโยค 2ประโยคด้วยกันนะคะ ประโยคแรกนะคะ Mình nói cho bạn nghe này, anh ấy là người không tốt นะคะ อันนี้มีคำสรรพนามอยู่ทั้งหมด3คำด้วยกัน ก็คือคำว่า mình นะคะ คำที่2คือคำว่า bạn แล้วก็คำที่3คือ anh ấy ค่ะ mình ก็คือสรรพนามบุรุษที่1นะคะ คือคำว่าเรานะคะ nói cho bạn nghe นะคะ ก็คือจะบอกอะไรให้ bạn ก็คือเธอ ฟังนะ anh ấy เขาผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายค่ะ เพราะใช้คำว่า anh ấy นะคะ anh ấy là người không tốt นะคะ เขาผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่không tốtคือไม่ดีค่ะ เราจะบอกให้เธอฟัง เขาคนนั้นเป็นคนไม่ดีค่ะ ต่อไปนะคะก็คือคำประโยคที่เรียกว่า tối nay นะคะ chúng tôi sẽ đi chơi bạn có muốn đi cùng nhau không ạ นะคะ tối nay นะคะก็คือเย็นวันนี้นะคะ chúng tôi อันนี้รวมคนฟังไหมคะ chúng tôi ไม่รวมคนฟังค่ะ ถ้า chúng ta จะรวมคนฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเย็นวันนี้พวกเรานะคะ sẽ จะ đi chơi ไปเที่ยวนะคะ เย็นนี้พวกเราพวกผมจะไปเที่ยว Bạn có muốn đi cùng nhau không ạ อันนี้นะคะเราจะมีคำว่า chúng tôi แล้วใช่ไหมแล้วก็สรรพนามอีกตัวก็คือ bạn bạn ก็คือคุณนะคะ Có muốn đi cùng nhau นะคะ อยากจะไปนะคะ muốn นะคะ đi นะ อยากไป cùng nhau นะคะ ด้วยกัน không ไหมนะคะ แล้วก็เติมคำว่า ạ ซึ่งแปลว่าค่ะ หรือว่าครับในภาษาไทยเพื่อเพิ่มความสุภาพให้กับประโยคนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้บอกว่าเย็นนี้พวกผมจะไปเที่ยวนะคะ คุณไปด้วยกันไหมครับนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เราดูตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอายุไม่เท่ากัน เราจะเรียกสรรพนามตามอายุและสถานภาพนะคะ อย่างเช่นคำว่า em นะคะ em คำแรกเนี่ยก็คือคำว่าน้องนะคะ น้องเนี่ยหรือว่าหนูเนี่ยใช้กับ chị แล้วก็ anh นะคะ chị ก็คือพี่สาวส่วน anh ก็คือพี่ชาย น้องหรือว่าหนูกับพี่สาวและพี่ชายค่ะ ก็คือพี่นั่นเองเนาะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ในอีกระดับหนึ่งอายุห่างกันเข้าไปอีกนะคะ ก็คือคำว่าเจ้าค่ะ เจ้าเนี่ยแปลว่าหลานนะคะ เราใช้กับโกนะคะ คุณน้าคุณอาที่เป็นผู้หญิงนะคะ จูคุณน้าคุณอาที่เป็นผู้ชาย บากนะคะ คุณป้าหรือว่าคุณลุงนะคะ องก็คือคุณตาคุณปู่ แล้วก็บ่าก็คือคุณยายหรือว่าคุณย่านั่นเองนะคะ ต่อไปคู่ต่อไปก็คือคำว่ากรนะคะ กรเนี่ยแปลว่าลูกค่ะ หรือว่าแปลว่าหนูนะคะ แต่ว่าใช้กับพ่อแม่ พ่อแม่ในภาษาเวียดนามนะคะ โบ หรือว่าจา โบในทางเหนือ จาทางใต้นะคะ โบจาแปลว่าพ่อ ส่วนแบะแปลว่าแม่นะคะ ลูกและพ่อแม่ค่ะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะ ถ้าเราอายุมากกว่าใครก็ตามนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในระดับความเป็นพี่น้องอยู่นะคะ ถ้าเราเป็นผู้หญิงเราใช้คำว่าจินะคะ ถ้าเราเป็นผู้ชายใช้คำว่าแอง ใช้คู่กับแอมนะคะ เขาซึ่งเป็นน้องของเรานะคะ จิ แอง กับแอมค่ะ กรณีนี้นะคะ เราอาจจะเรียกตามสถานภาพก็ได้ สมมติว่าเราเรียกครูสอนภาษาเวียดนามของเรานะคะ เราจะเรียกครูว่าโก หรือว่าเรียกว่าเถยนะคะ ครูผู้หญิงเรียกว่าโก เถยก็คือครูผู้ชายค่ะ แล้วก็เราจะเรียกแทนตัวเองว่า แอม ในกรณีที่ครูของเรายังอายุไม่มากนัก หรือว่าแทนตัวเองว่ากร ในกรณีที่ครูของเราอายุมากแล้วค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ คำแรกนะคะ ประโยคแรกบอกว่า Em cảm ơn chị hay là anh rất nhiều ạ นะคะ Em cảm ơn chị rất nhiều ạ. Em cảm ơn anh rất nhiều ạ ก็คือ em เนี่ยก็คือหนูหรือว่าน้องนะคะ ขอบคุณนะคะ cảm ơn chị anh ก็คือพี่นะคะ rất nhiều ก็คือมากๆเลยค่ะ หรือว่าครับ อะที่ท้ายประโยคนะคะ หนูขอบคุณพี่มากๆค่ะ ประโยคที่สองนะคะ ก็คือคำว่า anh nhớ em lắm em có nhớ anh chút nào không นะคะ อันนี้เป็นคำที่เรียกกันระหว่างคู่รัก คือในภาษาเวียดนามเนี่ยคู่รักผู้ชายผู้หญิงเราจะแทนกันว่า anh กับ em anh คือผู้ชายนะคะ ส่วน em ก็คือผู้หญิงนะคะ เราจะเจอกันในเพลงเยอะเลยนะคะ เช่นบอกว่า anh nhớ em lắm นะคะ anh ก็คือฉันนะ ผู้ชายใช่ไหม nhớ นะคะ คิดถึง em เธอ lắm คือมากๆเลยนะคะ Em có nhớ anh นะคะ เธอคิดถึงฉัน chút nào สักนิดบ้าง ไหม không นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยประโยคนี้ผู้ชายเป็นคนพูด ฉันคิดถึงเธอมากเลย เธอคิดถึงฉันสักนิดบ้างไหมนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ ประโยคสุดท้ายนะคะ เป็นคำที่เราถามทางนะคะ เราหลงทางนะคะ เราอาจจะพูดได้ว่า Chú ơi, cháu bị lạc đường bến xe buýt đi đường nào ạ นะคะ คุณน้าครับนะคะ ผมหลงทางเจ้านะคะ จะเห็นได้ว่าจูเนี่ยก็คือคุณน้าคุณอาผู้ชายใช่ไหม เราก็เติมคำว่าเอ่ยก็คือเป็นคำเรียก เราจะเรียกใครก็ได้เรียกแม่เอ้ยนะคะ แม่จ๋านะคะ จูเอ้ยนะคะ คุณน้าจ๋าคุณน้าครับนะคะ แอมเอ้ย น้องๆนะคะ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เจ้านะคะ แปลว่าผมนะ แต่ว่าอันเนี้ยในที่เนี้ยถ้าแปลตรงตัวก็คือแปลว่าหลานใช้คู่กับจูค่ะ Cháu bị lạc đường นะคะ ผมหลงทาง Bến xe buýt นะคะ Bến xe buýt ก็คือป้ายรถเมล์ đi đường nào ไปทางไหนอะลงท้ายด้วยครับ หรือว่าค่ะ นั่นเองนะ โอเค เพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่าคุณน้าครับ ผมหลงทาง ป้ายรถเมล์ไปทางไหนเหรอครับนะคะ
หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้รู้จักกับคำสรรพนามในภาษาเวียดนามมากขึ้นนะคะ ถ้าใครมีคำถามสามารถพิมพ์ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวชีจะมาตอบค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ชีด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ Hẹn gặp lại สวัสดีค่ะ